เนื้อเปื่อยแล้ว
นี่ได้แล้ว
แซลมอนย่างเด็ดอย่างนี้ ครับสวัสดีครับนนท์พูดไปเล่นไปครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาที่กินบุฟเฟ่ ทะเลเผาครับผมที่จอมเทียนทะเลเผาอ่างศิลาครับผมก็เป็นบุฟเฟ่ทั้งกุ้งทั้งปูนะครับแล้วก็มีกั้งด้วยนะครับผมก็อาหารจะเด็ดขนาดไหนก็ไปติดตามที่ร้านกันเลยครับ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยถ้าไอ้เจ้าสมุทรนะ
นี่ครับผมกุ้งครับ
กั้งกระดานอ่ะ
ดูครับ
รอเขารอเจ้าของร้านมองหันหลังเลยอ่ะ
แต่ที่เด็ดสุดครับที่ผมชอบครับนี่ครับแซลมอนครับผมสดๆแล้วก็มาย่างครับ เดี๋ยวลองชิมกันดูครับ
นี่ได้แล้วเนี่ย
เอามือดีกว่าไหมเนื้อเปื่อยแล้ว
นี่ได้แล้ว
แซลมอนย่างเด็ดอย่างนี้ เต็มปากเต็มคำครับ
ไข่ปลาใช้ได้เลยอะไรนะไข่ปลาหมูเหรอ ลองดู สุดยอดที่ไข่ปลา
ต้องบอกเลยครับว่า สดจริงอร่อยจริง
ลองดูไข่ปลาเนี่ย
เด็ดอย่างนี้การันตี
ตอนแรกนึกว่าไม่อร่อย
เขาไม่รีบอ่ะ
หลังเพื่อนใช่ไหม ไม่ตอนหลังนี่คือว่า เริ่มแย่งแล้วใช่ไหม
ผมฝากไอเลี่ยนตวงนะ
ได้เลยครับผม ก็สำหรับร้านจอมเทียนทะเลเผานะครับผม ตอนนี้กลับมาเปิด บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่โควิดก็ปิดไปนะครับผมเปิดเมื่อวันที่ 20 มกราคมครับผมตอนนี้เปิดทุกวันนะครับผม นี่ครับผมไข่ปลาครับผมนี่ครับ ได้จริง นี่ครับ ครับสำหรับร้านจอมเทียนทะเลเผานะครับผม สาขาบางแสนอ่างศิลาครับ หัวละ 399 บาท รวมน้ำเรียบร้อยครับ ไม่จำกัดเวลาครับผมนะครับสำหรับใครที่ชอบสายบุฟเฟ่ต์นะครับผมก็มาลองมาชิมกันได้ครับที่บางแสนเรานี่เองครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนนท์พูดไปเล่นไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ